แฟนเทเชียในซีซั่นที่ 9 นี้แค่ไหนครับ
อ๋อ ก็ไว้ใจค่ะเพราะว่าการที่ลูกเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกอะค่ะ ว่าลูกเป็นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ
รู้สึกว่าลูกมีพัฒนาการมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ขอเสียงตบมือให้คุณแม่ด้วยนะครับ มาที่คุณแม่ของ
น้องแคทค่ะ
น้องแคทบ้างนะครับ
ที่เห็นได้ชัดคือลูกสาวโตขึ้น
ครับ
แล้วก็มีความเข้มแข็ง
ครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่สัมผัสได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ครับ คุณแม่ของไบรท์ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าไบร์ทกล้าขึ้นนะคะ กล้าแสดงออก ทั้งที่เมื่อก่อนไม่กล้าเลย
เมื่อก่อนเขาขี้อายเหรอครับ
ค่ะ พัฒนาขึ้นมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณแม่ครับ
ค่ะ
มาที่คุณแม่ของเคบ้างครับ
คุณแม่ก็ ดีใจภูมิใจที่น้องเคมาอยู่ในบ้าน AF อย่างน้อยน้องเคก็ได้ความรู้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ของเนสครับ
ค่ะน้องเนทก็มีพัฒนาการขึ้นเยอะนะคะ แล้วก็ขอบคุณทูที่ให้โอกาสน้องเนทที่มา มีโอกาสว่าที่ได้มาเข้าร้องเพลงอย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ของไอซ์ครับ
ค่ะขอบคุณคุณครูทุกๆท่านนะคะที่ ช่วยดูแลแล้วก็อบรมสั่งสอนแล้วก็เด็กๆทุกๆคนนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ครับ มาที่คุณแม่ของเอิร์ธบ้างครับ
ค่ะ
นี่แฟนคลับ AF ยังไงก็ไว้ใจอยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะ ก็ไม่คิดว่าลูกตัวเองจะมีโอกาสได้มาวิ่งเล่นในบ้าน AF นะคะ
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ภูมิใจค่ะที่มีวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ มาที่คุณแม่ของซันนี่บ้างนะครับ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างครับที่ลูกชายของคุณแม่ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับ AF9 ในครั้งนี้ครับ
ก็เห็นเขาร้องเพลงแบบพวกร็อกพวกเมทัลอะไรอย่างเนี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาก็มาสมัคร AF แล้วก็ผ่านเข้ามาเขาก็ แสดงพฤติกรรมอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา ก็เห็นเขาแปลกๆอะนะ แต่ก็โอเคนั่นคือการแสดงแต่ว่า ช่วงหลังๆมาก็เห็นเขาดีขึ้นก็ดีใจในเมื่อเขาลดอารมณ์ที่ ค่อนข้างจะเพี้ยนๆหน่อยหนึ่ง เวลาร้องเพลงตามเวทีก็ชอบขึ้นปีนเสาปีนอะไรอย่างเนี้ย
<laughs> อ๋ออันนี้เป็นมาตั้งแต่เด็กแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นมาตั้งนานแล้วค่ะแล้วก็ ก็พอมาอยู่ที่นี่ก็อะไรอะไรต่างๆ ก็ลดลงก็ดีใจดีใจมากๆ โดยเฉพาะป้าแจ๋วหรือว่า คุณครูทุกท่านนะคะที่แบบสอนให้น้องแบบ เป็นคนที่แบบเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยฮะ ตอนนี้ บางทียังคิดเลยว่าซันนี่คนเก่าอ่ะกลับบ้านเนี่ย จะเป็นเหมือนคนเก่าหรือว่า อาจจะไม่ใช่ลูกหรืออะไรอย่างเนี้ยยังงงๆอยู่อะค่ะ เพราะเขาสุภาพอะตอนนี้ มองยังแปลกๆเลยฮะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ วันนี้มาไกลถึงเชียงใหม่เลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
นะครับ
ขอบคุณคุณแม่ของนักล่าฝันทุกคนนะครับ
ะ
ที่มาร่วมชมโชว์ในวันนี้ และขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ด้วยครับ